มาแล้วค่ะ ใครที่กำลังหารถ เอส ยู วี นะคะ รถ เอส ยู วี รถครอบครัวยุโรป แนวยุโรปนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ วันนี้ไอจะพาไปดูนะ แล้วบอกเลยลูกค้าประทับใจแน่นอนนะคะ ได้รถครอบครัวเป็นรถ เอส ยู วี นะ ในราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฮ้ย เราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นคันไหนเดี๋ยวไอพาไปชมกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือออปชั่นของเขานะคะ ได้มาครบแบบล้นๆเลย ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือ Audi Q ไฟว์ นะคะ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบ นะคะ ชุดแต่ง S-Line นะ คันนี้ลูกค้าได้ไปบอกเลยประทับใจแน่นอน กับราคาสุดพิเศษค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราชมด้านหน้าของเขาก่อนเลย คันนี้ไอได้มาแบบสีขาวสวยๆ แบบเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้าของเขาแผงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ทรงเพชรแบบนี้นะ ด้านในก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะที่เขาให้มาแล้วก็จะมีโลโก้ของเครื่องยนต์ของเขานะคะ quattro นะที่ได้มานะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจุดรักษาความปลอดภัยเขาให้มาถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะคะ safety สุดๆ คันนี้นะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวถึงจะเป็นปี สิบ แต่ก็ยังดูดีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดีไซน์ออกแบบนะคะ แล้วก็การดูแลรักษานะที่ทั้งจากเจ้าของเดิมแล้วก็ของเราด้วยนะคะ ดูแลจอดในร่มตลอด ส่วนล้อนะคะล้อของเขาอันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะของ Audi เขาเองนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเก้า ยางปีใหม่แบบพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไปเข้ามาชมยังไงก็ถูกใจแน่นอนนะคะ สามารถขับรถกลับได้เลยนะคันนี้ นี่เลยนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ Audi Q ไฟว์ นะคะ เครื่อง สองพัน แล้วก็ตัวเครื่องของเขาโลโก้เห็นชัดเจนแน่นอนนะ แล้วส่วนไฟนะคะคือปี สิบ แต่ลูกค้าดูไฟยังใหม่และใสปิ๊งอยู่เลยนะคะ อันนี้คือเดิมๆจริงๆเลยนะ ลูกค้าสามารถเปิดฝาท้ายนะคะ ด้วยตัวรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากตัวรถได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้า นี่เลย ความดูดีนะคะของ Audi คันนี้คือทุกอย่างเดิมๆใช้งานได้ปกติ แต่ลูกค้าหลายคนอาจจะกังวลเรื่องที่ว่ามันเป็นรถปี สิบ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปี ก่อนออกมีการตรวจเช็คทุกจุดแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปยังไงต้องใช้งานกันยาวๆ ส่วนด้านหลังกว้างแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงมาให้นะคะ แล้วก็จะมี sub bass ด้วยที่เจ้าของเขาติดมานะคะ เป็นตัวของลำโพงเขานะ แล้วก็จะมีม่านบังแสงแดดนะคะ อันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์นะคะ ยังได้มาติดรถอยู่ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวดูภายนอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอพาเข้าไปดูออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ
เรามาดู
ความเรียบร้อยความสะอาดด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เสียบกุญแจเข้าไปนะคะ โอ้เรียบร้อยนะ สตาร์ทติดเร็วทันใจนะคะชอบมากไปนะคะจะพามาดูด้านในคือความยุโรปของเขาแน่นอนว่าการดีไซน์ทุกๆอย่างเนาะมันก็จะลงตัวนะคะในส่วนของ ด้านหน้าของเรานะคะคอนโซลด้านหน้าก็คือเรียบร้อยดูดีเลยนะคอนโซลกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นจอจอเดิมจากศูนย์นะคะแล้วก็จะมีการปรับแอร์ซ้ายขวาแอร์นะคะจะมีถึงสี่จุดเลยนะปกติเลยนะคะอ่ะส่วนเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวเลือกนะฟังก์ชันต่างๆของเขานะคะที่ลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะหรือว่าตัว setup ต่างๆนะคะตัว car ของเขาหรือว่าตัว โทรศัพท์นะก็มีโหมดให้เลือกเหมือนกันนะคะส่วนด้านบนไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำนะที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเขาจะมีเอ่อ panoramic sunroof นะคะที่เขาให้มาก็เลือกใช้งานกันสักแป๊บหนึ่ง
ไปขวา
ขวาแล้วหมุนไม่ไป
เปิด
นี่เลย
ไปอีกเปิดได้เยอะเลย ใช่ไปก่อนเลย อีกอีก อืมสุดแล้ว
โอเคเปิดสุดเลยนะคะประมาณนี้นะคะก็ซันรูฟเขาจะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะลูกค้าก็คือทุกอย่างใช้งานได้ปกติหลายคนอาจจะกังวลเรื่องของซันรูฟต่างๆเนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะก่อนที่เราจะรับเข้ามาเราตรวจเช็คมาอย่างดีอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันต้องสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้จริงและที่สำคัญนะคะลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลยเพราะว่าก่อนออกเรามีการตรวจเช็คให้หมดและอย่างที่บอกว่าเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าได้ไปยังไงสบายใจหายห่วงแน่นอนก็เลือกใช้งานกันได้เลยนะคะเดี๋ยวปิดก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวไอพาไปนั่งดูฝั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะปะ เอ่อห้องโดยสารมันค่อนข้างที่จะกว้างนะคะกว้างเลยนั่งสบายนะคะการมองเห็นทุกอย่างจุดต่างๆและยิ่งเราเปิดซันรูฟแบบนี้ด้วยนะคะคือคือคือดีเลยละกันว่าอย่างนี้มันดูโปร่งนะคะรถ เอส ยู วี ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไอบอกเลยว่าคันนี้มันสุดคุ้มแล้วนะคะใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ย้ำกันอีกทีติดต่อกันเข้ามาเยอะๆหรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคยังไงไอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะห้ามพลาดบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ